นิทานเรื่องกระรอกน้อยจอมแก่น ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี มีกระรอกน้อยอาศัยอยู่ กระรอกน้อยตัวนี้มีชื่อว่ากระรอกขี้อ้อน ขนของเขานุ่มฟูสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตแฝงไปด้วยความซุกซน กระรอกขี้อ้อนเป็นที่รักของสัตว์ในป่า ด้วยนิสัยร่าเริงชอบเล่นมากกว่าชอบทำงาน ทุกๆวันหลังจากตื่นนอน กระรอกขี้อ้อนจะใช้เวลาทั้งวัน ปีนป่ายต้นไม้ โหนเถาวัลย์ไล่จับผีเสื้อแสนสวย เล่นซ่อนหากับนกน้อย หาผลไม้ป่าฉ่ำๆกินเป็นอาหารกลางวัน มื้อเย็นของเขาก็จะไปขอแบ่งปันอาหารจากคุณแม่ของกระรอก เพื่อนๆของกระรอกต่างก็ขยันขันแข็ง เก็บเมล็ดพืช ถั่วต่างๆ และผลไม้ป่าไว้กินในช่วงฤดูหนาว พวกเขาช่วยกันเก็บกวาดใบไม้ เตรียมรังให้อบอุ่น แต่กระรอกขี้อ้อนไม่เคยสนใจ เขามัวแต่เล่นสนุกจนไม่ทันสังเกตว่า ฤดูใบไม้ร่วงเริ่มใกล้จะเข้ามา เมื่อฤดูหนาวจะมาถึง ป่าไม้ก็เริ่มกร่น ใบไม้ร่วงหล่น อากาศหนาวเย็น กระรอกขี้อ้อนก็เริ่มโหยหา เขาออกไปหาอาหาร แต่ก็หาอะไรไม่ได้เลย อาหารในป่ามีน้อยมาก สัตว์ต่างๆ ต่างก็อดมื้อกินมื้อ บางตัวก็เริ่มอ่อนแอลง กระรอกขี้อ้อนรู้สึกเสียใจ เขาเริ่มรู้ตัวว่า ความขี้เกียจของเขานั้นสร้างปัญหาให้ตัวเอง เขารู้สึกละอายใจต่อเพื่อนๆ ที่เคยเตือนเขาไว้ว่า ฤดูหนาวปีนี้หนาวนานและรุนแรง เตรียมอาหารไว้บ้างนะ ในตอนแรกกระรอกขี้อ้อนไม่เข้าใจคำเตือนของเพื่อนๆ เพราะเขาคิดว่าฤดูหนาวคงไม่รุนแรงเท่าไหร่ อาหารในป่าคงมีเพียงพอสำหรับเขา แต่เมื่อฤดูหนาวมาถึงจริงๆ เขาจึงได้รู้ว่าตัวเองคิดผิด อาหารในป่ามีน้อยมาก อากาศหนาวเย็นจนเขาแทบจะทนไม่ไหว กระรอกขี้อ้อนรู้สึกหนาวและหิวโหย เขาพยายามหาอาหาร แต่ก็หาอะไรไม่ได้เลย เขาเริ่มอ่อนแอลง ร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นเทา เขารู้สึกสิ้นหวัง ในตอนนั้นเพื่อนๆกระรอกของเขาที่เคยเตือนเขาก็มาช่วยเหลือเขา พวกเขาแบ่งปันอาหารให้กับกระรอกน้อยขี้อ้อน และช่วยพาเขาไปยังรังที่อบอุ่น กระรอกขี้อ้อนรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆของเขาเป็นอย่างมาก เขาเรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เขาตั้งใจปรับเปลี่ยนตัวเอง เริ่มขยันขันแข็ง เก็บเมล็ดพืช เมล็ดถั่วต่างๆ และผลไม้ป่าไว้กินในช่วงฤดูหนาว ในปีต่อมาฤดูหนาวมาถึงอีกครั้ง แต่กระรอกขี้อ้อนไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาเตรียมตัวพร้อมสำหรับรับมือกับฤดูหนาว เขามีอาหารเพียงพอสำหรับตัวเองและครอบครัว กระรอกขี้อ้อนก็รู้สึกดีใจกับตัวเองที่เขาสามารถเอาชนะความขี้เกียจได้ เขารู้สึกขอบคุณเพื่อนๆของเขาที่ช่วยเหลือเขามาโดยตลอด และเขาก็สัญญากับตนเองว่าเขาจะขยันขันแข็ง เก็บออมและแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความขยันหมั่นเพียร นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่า ความขยันหมั่นเพียรนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จมาสู่เรา กระรอกขี้อ้อนในตอนแรกไม่เคยคิดถึงอนาคต มัวแต่เล่นสนุก แต่เมื่อฤดูหนาวมาถึง เขาก็ไม่มีอาหาร ทำให้เขาต้องอดมื้อกินมื้อ แต่เมื่อเขาปรับเปลี่ยนตัวเอง เริ่มขยันขันแข็ง เก็บสะสมอาหารไว้ เขาก็สามารถผ่านพ้นฤดูหนาวไปได้ด้วยดีนะคะ